ก็มาต่อนะทุกคน ภาพนี้มันอยู่ในหนังสือ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือมันเป็นท่าพระหันสถาน ตั้งแต่ที่แบบว่า โดนกักขังอะนะ จดไว้ในหนังสือนี่แหละ จำได้ว่าเป็นท่าพระหันสถาน มันก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบนึกถึง หลายๆสถานที่ที่เราไป ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นสื่อจริงๆอะ <laughs> เหมือนตัวเองเป็นสื่ออะ คือแบบว่า จะชอบแบบว่า อย่างที่บอกว่า ขนาดตอนไปปฏิบัติธรรมยังมีคนจัดท่าทางให้เลย ก่อนหน้านั้นก็คือแบบไปสถานที่ต่างๆ ก็จะแบบว่า พอจะถ่ายรูปหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะมีแบบว่า ทำท่านี้ เหมือนมีคน ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอธิบายให้มันมันดูไม่งมงาย แต่มันดลจิตดลใจก็ได้ให้ทำท่านี้ แล้วก็แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวเองเป็นสื่ออะ อืม เช่นภาพนี้ ภาพพระหันสถาน ภาพนี้จะไปปรากฏอยู่ที่ เอิ่ม เอ่อ เสาหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร ฝั่ง ฝั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าไปทาง สนามหลวง ตอนนั้นจำได้ว่าไปช่วง ช่วงเย็นละ คนไม่ค่อยมี แล้วแบบมัน มันเป็น ช่วงเวลาของพระอาทิตย์กำลังจะตก แสงแดดมันจะส่องมาแบบทางทิศ ตะวันตก ฝั่ง ฝั่งสนามหลวงอะ ฝั่งวัดพระแก้ว แล้วตัวเองก็ไปยืนอยู่ประตูฝั่งนั้นแหละ ประตูฝั่งนั้น ยังไม่ได้เข้าไปนะ แล้วแบบแสงแดดมันส่องมาพอดี ส่องมาหาตัวเอง ส่องมาหาตัวเองแล้วก็แบบว่าพลังงานอะไรก็ไม่รู้ มีทราบได้ <laughs> แต่มีความรู้สึกว่า แบบ มันจัดท่าทางเองโดยอัตโนมัติอะ อืม จะใช้คำว่าถูกดลจิตดลใจให้ทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือแบบพอแสงส่องมาแล้วเรารู้สึกแบบโหพลังงานอะไรพลังงานดีมาก พลังงานดี สุดๆ แล้วก็ทำท่านี้แหละ ทำท่าด้วยกันเลย อยู่ประตูฝั่งทางทิศตะวันตก ของ ศาลหลักเมือง เอ้ย ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครที่มีเสาหลักเมืองอยู่ ที่นั่นน่ะ อืม ท่านี้ปรากฏอยู่ที่นั่นนะทุกคน อืม อืม แล้วก็มันก็ชอบเป็นแบบเนี้ย ลักษณะตัวเองจะเป็นสื่อจริงๆนะ ไม่ได้ เหมือนเป็นสื่อจริงๆอะ <laughs> แล้วมันก็จะมีปรากฏที่ไหนชอบให้แบบ เออ แล้วมันจะมีอยู่ที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเล่าให้ฟัง มันเป็นที่ที่เขาพนมรุ้ง มันจะมีแบบพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมก่อนที่จะ ก่อนที่จะขึ้นไป บน บนปราสาทอะ มันจะมีฐานสี่เหลี่ยมตรงนั้นอะ นั่นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็น พลังงานที่เรามองไม่เห็น แต่เราก็สัมผัสได้รู้สึกได้ว่า มันยิ่งใหญ่ มันมีผลต่อเรา ตรงนั้นก็ที่หนึ่ง เป็น เป็นช่วงแรกๆด้วยซ้ำที่แบบเปิดใจรับสิ่งที่เรามองไม่เห็น อืม อันเนี้ย ตรงนั้นน่ะที่หนึ่ง คือแบบเหมือนแบบว่า พอไปถึงอ่ะ ไม่ใช่แค่บอกนะทุกคน ปกติบอกอ่ะ จะแบบเหมือนเชื่อฟังเนาะ มันแบบว่า นั่งลง ทำท่านั้นท่านี้เราจะทำตาม แต่อันเนี้ย ไปถึงคือฟาดเราลงเลยนะ มันเป็นลักษณะแบบฟาดลงอะทุกคน เหมือนแบบฟาดเราลงแล้วกด เราจะรู้สึกได้ว่าแบบ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทันจะเข้าใจคำสั่งหรือปฏิบัติเองหรือทำเองอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงก็ฟาดลงเลย ฟาดลงแบบ พัว <laughs> เหมือนถูกฟาดลงแล้วก็นั่งคุกเข่าตรงนั้นน่ะ แล้วก็แบบพับเพียบ พับเพียบแล้วก็แบบพับเพียบแล้วก็แบบเหมือนบังคับ เราบังคับร่างกายไม่ได้อะทุกคนตอนนั้นอะ อ่อนแอด้วยพลังอะไรหลายๆอย่างอะตอนนั้นอะอ่อนแอแต่ก็ต้องไป คือแบบพอไปถึงแล้วก็เหมือนแบบถูกฟาดลง แล้วเราก็แบบนั่งลงแล้วก็กราบ กราบไปที่พื้นดินนั่นแหละ อืม <laughs> เหมือนแบบพลังงานมันกดเราไว้อะ กดแล้วก็ให้ทำแบบเนี้ย อืม แล้วก็แบบตามด้วยคำพูด เอิ่ม แบบสั่ง สั่งแล้วเราไม่ได้เต็มใจทำไงเหนื่อยสั่งแล้วก็บังคับร่างกายเราได้ด้วย กดเราได้ด้วยแบบนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะตัว ถ้าไม่เจอกับตัวนี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เปิดใจให้กว้างๆ อืม <laughs> เปิดใจให้กว้างๆกับเรื่องพวกนี้ เหมือนแบบสอนให้ใช้ ใช้พลังงาน ใช้ความรู้สึก ใช้ intuition ปล่อยตรรกะและเหตุผลไปบ้างอะไรเงี้ย พยายามให้อยู่ตรงกลางๆเข้าไป อืม แต่เนี่ยเป็นครั้งแรก แรกๆเลยที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมีพลังงานกดเราไว้ แล้วก็ฟาดเราลงกับพื้นน่ะ แล้วก็แบบพับเพียบ ก้มตัวลง คุกเข่ายอมจำนน มงคลจรัสเกล้า นี่ คำนี้เกิดขึ้นที่นั่นครั้งแรก ครั้งที่สองคำเดียวกันเกิดขึ้นระหว่าง ระหว่างเดินข้ามสะพานพระรามแปด อืม อันนี้คำเดียวกัน คำเดียวกัน คำเดียวกันที่ปรากฏนะ อืม อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเรา ร่างกายเราเป็นไปตาม ควบคุมไม่ได้อะ แล้วมันเป็นพลังงานที่ถูกกดด้วย อะไรที่มันตัวใหญ่ๆ รู้ได้ทันทีน่ะ รู้ได้เองอะ <laughs> เป็นครั้งแรกๆเลยด้วยซ้ำที่แบบว่ารู้สึกแบบ ฉันกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ฉันกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ฉันสู้ไม่ได้ ฉันก็แค่ต้องปล่อยไปตาม เหมือนตอนนั้นคือปล่อยไปตามยถากรรม ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ควบคุมก็ปล่อยไปตามพลังงานนั่นแหละ ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็เรียนรู้มันได้เองเหมือนถูกปล่อย เหมือน เหมือนถูกปล่อยลงน้ำขวนขวายเอาชีวิตรอดเองอะไรอย่างเงี้ย มันปล่อยไปในป่าแล้วหาทางกลับบ้านเองอะไร <laughs> เหมือนแบบอารมณ์มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะ คือแบบว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็ปล่อย ปล่อยเป็นไปตามยถา ยถากรรม เออ คิดแบบนั้นจริงๆนะ เพราะสู้ไม่ได้ แรงก็ไม่มี สู้ไม่ไหว แล้วก็ปล่อยไปตามยถากรรม รอดก็รอด มีบุญก็รอด <laughs> มีบุญก็รอดอะนะ <laughs> ก็เลยแบบว่า อืม ก็ แต่ก็ผ่านมาได้นะ อืม แสดงว่าก็มีบุญพอสมควรแหละ แล้วก็มีตรงไหนอีกนะ ที่ชอบทำท่าอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวถ้านึกได้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะ คือแบบ อยากให้ทุกคนเปิดใจอ่ะ กว่าตัวเองจะมาถึงตรงนี้ก็แบบ อื้อหือ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ อืม บวกทั้งแบบ ความเชื่อในการเปลี่ยนชื่อ ความเชื่อในการ อะไรอีกนะ กับตัวเลข หลายความเชื่อมากอะที่มันแบบเปลี่ยนความคิดเรา พาเรามาถึงจุดเนี้ย อืม ไม่น่าเชื่อจริง เปลี่ยนศาสนา <laughs> เปลี่ยนศาสนานี่ เปลี่ยนศาสนานี่แบบสุดๆแล้วนะ กำลังจะได้ ดำเนิน <laughs> กำลังจะก้าวไปสู่สิ่งนี้อะทุกคน สถานีต่อไปของพี่ก้าวคือ ต้องเข้าไปสู่ เนี่ย แล้วมันก็เป็นภาพนี้ แล้วก็เป็นอยู่ที่ เอ่อ